แฮมฮันแน่อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon แล้วก็วันนี้เนี่ยอยู่กับเกม Build a Boat นะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำ วิธีการไปสู้กับบอสดีแบบง่ายๆทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าสู้กับบอสมันยากนะแต่จริงๆผมว่ามันง่ายมากๆเลยนะแบบโซโล่ก็แบบ easy เลย ซึ่งรางวัลที่ได้จากบอสจะเป็นอะไร
Okay.
รางวัลที่ได้จากบอสเนี่ยจะเป็นไอฉมวกรูปอันเนี้ยนะอันนี้นะจะได้มาทั้งหมดอยู่ที่1อันนะทุกคนถามว่าความสามารถมันคืออะไรเวลาที่แบบมันจะยิงใส่คนเนี่ยมันจะไล่ล่าทุกคนเห็นป่ะเนี่ยอันนี้คือแบบผมกระโดดหลบนะมันก็จะแบบไล่ล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไล่ล่านานเกินไปเนี่ยมันก็จะกลับไปที่เดิมนั่นเองนะทุกคน นี่สมมติว่าผมหลบนิดเดียวนะแล้วแบบมันพุ่งมาแบบติดตัวผมได้เนี่ยผมก็จะโดนจิ้มเลยทันทีนะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูใหม่นะทุกคน คือมันสามารถไล่ล่าได้จริงๆนะทุกคนนี่ปุ๊บ นี่ป่ะโดนละ โอเคนะผมก็ได้มาทั้งหมด1อันนะทุกคนเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเราจะเตรียมไปตีบอสกันแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคยชนะบอสมาแล้วแล้วเราไปเล่นบอสอีกเราจะได้อะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเราเคยแบบชนะบอสแล้วเวลาที่เราไปเล่นอีกครั้งเนี่ยเราจะได้ลูกอมสีฟ้ากับลูกอมสีชมพูมาอย่างละ5เม็ดนั่นเองซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่ามันดีมากๆเลยนั่นเองนะผมก็ว่าจะไปสะสมอยู่อยากได้มาเยอะๆเหมือนกันนะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะดีเลยนะผมสำหรับลูกอมสีฟ้ากับลูกอมสีชมพูเนี่ยอย่างละ5เม็ดเลยส่วนลูกอมสีส้มเนี่ยจะมีแค่20อันแล้วก็หาเพิ่มไม่ได้แล้วก็ตรงร้านขายของเนี่ยก็ ถ้าเป็นไปได้ก็รีบซื้อไว้นะครับผมไอหัวฟักทองนะถ้าเกิดอยากมีเยอะๆผมเพิ่งซื้อมาไว้แค่60กว่าอันเองยังไม่ได้ซื้อเยอะกว่านั้นโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมแล้วที่เราจะไปตีบอสซึ่งวิธีการตีบอสไปยังไงก็กดรูปฟักทองตรงนี้แล้วกดตรงคำว่าบอสก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะไปตรงน้ำตกก็ได้นะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเลือกที่จะไปตรงน้ำตกเอาละกันนะก็เสียงคีย์บอร์ดดังนะครับผมขอโทษด้วยนะ <laughs> เสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์ชัดเจ๋วเช่นเคยนะทุกคนเสียงคีย์บอร์ดดังแน่นอนคลิปนี้โอ้โหเสียงเป็นไรวะเนี่ยโอเคมาทุกคนมา โป๊ะ อ๋อ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่เท่ครับ โอ้ยรอดโอเคมาก็เราต้องลอดไปใต้น้ำตกตรงนี้นะทุกคนเราก็ลอดเข้าไปเลยแล้วเราก็จะเจอเป็นทางด้านของที่ตีบอสนั่นเองซึ่งถามว่ามันตีกับเพื่อนได้ไหมได้แต่ว่า ตีกับเพื่อนก็ง่ายนะแต่ว่าผมว่าตีคนเดียวมันง่ายกว่าสำหรับผมนะขอย้ำว่าสำหรับผมผมว่าตีคนเดียวมันง่ายกว่านะทุกคนโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในเกมมันก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะช่วงนี้ Let's go
1 hour later.
โอเคผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเข้าเกมมาเนี่ยขั้นแรกให้เราเดินมาหยิบแมงมุมตัวนี้แล้วก็โยนทิ้งลงไปไงนี่โยนทิ้งลงไปเลยไง โอเคทุกคนผมไม่มั่นใจว่าเสียงคีย์บอร์ดผมมันจะดังจนแบบทุกคนรำคาญหรือเปล่าแต่ขออภัยด้วยนะพอดีว่าแบบเสียงแบบมันเฟี้ยวดีก็เลยชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเปาะแปะเปาะแปะโอเคมาเดี๋ยวเรารอนะผมรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีใยแมงมุมขึ้นมาให้เราลงไปเหยียบนะทุกคนแล้วเราก็จะเตรียมสู้กับบอสเรียบร้อยโอเคซึ่งก็ถามว่าง่ายมากเลยนะผมแล้วก็ถามว่าเราสามารถโดนโจมตีได้ไหม โดนโจมตีได้ทุกคนสามารถโดนโจมตีได้มันก็เหมือนเราโดนโจมตีปกติมันไม่ตายทุกคนมันก็แค่เจ็บเฉยๆนะประมาณนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนี่ด่านนี้ก็แค่สังเกตนะถ้าเกิดว่าสีแดงมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็กดกระโดดเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไงก็คือแบบเราจำไว้ว่าเรายืนตรงไหนถ้าสีแดงมาถึงข้างหน้าเราบล็อกหนึ่งก็กดกระโดดเลยนะผมไม่มั่นใจว่าเพลงในเกมจะดังเกินไปหรือเปล่านะทุกคนปุ๊บเดี๋ยวผมลดเสียงเอา นี่ปุ๊บนี่ ปุ๊บนี่ง่ายมากเลยทุกคนดูดิ ถามว่าผมเล่นเนี่ยผมโดน damage ไหมก็โดนนะแต่ว่าก็ไม่ได้โดนมากอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะทุกคนนี่ถ้ามันยังเป็นสีส้มเนี่ยคือเราเหยียบได้ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงเนี่ยคือเราเหยียบไม่ได้นะเห็นปะ easy เลย easy เลยเห็นปะนี่ นี่ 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 นี่นี่ก็คือแบบ easy จะจัดแล้วทุกคนมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยทุกคนกระโดดเอาก็ได้ มาทุกคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มใกล้ๆจะเป็นด่านต่อไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นด่านที่เราต้องใช้ความจำเล็กน้อยนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าสีฟ้าขึ้นตรงไหนเนี่ยเราต้องไปยืนตรงนั้นนะทุกคนเราก็จะไม่โดนฟ้าผ่าแล้วนะครับ เป็นไงเป็นไง โอเคต่อไปอันนี้ แล้วก็อันนั้นโอเค นี่ต่อไปก็อันนี้นะปักแล้วก็มาฝั่งนี้ แล้วก็จะนี้เป็นไงแค่นี้ก็รอดละมาเราก็สังเกตต่อต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม นี่ฟ้าผ่ามา อันต่อไปก็จะเป็นอันตรงนี้นะทุกคน ปึ๊บต่อไปอันที่2อันนี้ ผ่าแล้วก็ต่อไปเป็นอันที่3ตรงนี้แค่นี้ก็จะไม่โดน damage แล้วทุกคนโอ้โห easy จะจัด โอเคแต่ว่าถ้าถามว่าโดน damage ได้ไหมได้เดี๋ยวผมโดนให้ดูนะ โอเคโอเคเรียงอันเลยนี่หว่า โอเคแล้วก็มาที่อันนี้เดี๋ยวผมโดนอันสุดท้ายดีกว่า นี่โดนไปเลยปักนี่1ไปก็ฟ้าผ่าต่อ2ไปก็ฟ้าผ่าต่อ3โอเคแล้วต่อไปอันนี้ผมจะไม่เดินไปเหยียบตรงนั้นนะปล่อยฟ้าผ่าเลยที่จะเป็นประมาณนี้ทุกคนมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะถามว่าโดนฟ้าผ่าได้เรื่อยๆเลยไหม ก็โดนได้อยู่นะ ก็ไม่เจ็บมากจนเกินไปเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมเหยียบตรงนี้แล้วผมก็ปล่อยฟ้าผ่าเลยไม่รู้นะว่าจะตายหรือเปล่านะทุกคนผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผ่าหลายรอบอยู่นะ นี่อันนี้ยังไม่โดนนะเลือดเราก็รีนะทุกคนไม่ต้องห่วงนี่เลือดเรารีอันนี้ผมก็ปล่อยให้มันโดนฟ้าผ่าเลยนะคือก็ไม่ยากนะดูดิปะ เนี่ยไม่ยากนะเนี่ยผมยืนเฉยๆเลยอะ โดนฟ้าผ่าด้วย แต่ว่าเราต้องมั่นใจนะว่าจนแบบหมดด่านแล้วไม่เป็นไรอะไรเงี้ยโอเคเนี่ยแล้วมันก็จะเติมเลือดให้เราคืนนะเลือดเราก็จะเต็มคืนแล้วเลือดเราก็จะแบบเยอะเหมือนเดิมนะโอเคด่านนี้ก็จะคือจะเป็นด่านต่อไปนะผมจะเป็นด่านที่แบบว่า มันจะให้เราเหยียบไม้ทุกคนนี่เหยียบไม้อย่างเงี้ย มา ผมพร้อมละ ซึ่งด่านนี้เนี่ยจะง่ายกว่าด่าน ผมว่ามันง่ายกว่าด่านแมงมุมเยอะเลยนะ ผมว่าแมงมุมมันยากกว่า เพราะว่ามันน่ารำคาญนะ ซึ่งด่านนี้เนี่ยจะเป็นบ่อพิษตรงนั้นนะมาทำลายไม้เรานะโอ้อันนี้คือผมบั๊กนะเห็นปะเห็นปะทุกคนสังเกตดูนะ ผมเด้งยังไงก็ไม่ขึ้นมาข้างบนนะ อันนี้คือบั๊กนะทุกคน เนี่ยนะ เห็นปะ เนี่ยนะอันนี้คือผมบั๊กนะเลยผมขึ้นไปข้างบนไม่ได้ <gasps> ผมงงมากเลยแต่ผมไม่อยาก reset ตัวทุกคน damage ผมก็ไม่โดนนะ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวมันจะมีแบบ ให้เราลงมาข้างล่างแล้ว อันนี้คือผม bug นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปเหยียบข้างบนนี้ทุกคนเนี่ย ก็อันนี้จะเป็นแบบมุมนี้มุมนี้อะไรเงี้ย อันนี้ผม bug จริงอะทุกคนผมจะขึ้นไปไงดีวะ ไม่มีทางขึ้นเหรอ ไม่มีทางขึ้นให้ผมเลย เอาไงดีเนี่ย โอเค โอเค โอเคไม่อ๋อนี่ไง โอ้นี่ไง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเค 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 กว่าจะขึ้นมาได้ โอ้โห มาทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เกิดเฉพาะตรงมุมนะก็ง่ายนะ โอเค ผมยังไม่รู้ด่านหมดยัง อ๋อ มุมเดิม โอเค easy นะด่านนี้จริงๆ เราไปดักตรงกลางไว้เลยก็ได้ง่ายที่สุด ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราควรดักตรงไหนนี่
Okay.
กระโดดมาตรงกลางเนี่ย แล้วแบบ แดงขึ้นตรงไหนก็ไปตรงนั้น โอเค ด่านนี้จะยากยากหน่อยนะ คือมันจะเป็นการแบบทำลายบล็อกเราหมดเลยนะแบบเร็วๆนะ นี่เราก็แบบต้องเดินเรื่อยๆนะ ห้ามหยุดนะด่านนี้ ด่านนี้คือหยุดไม่ได้จริงๆนะทุกคน นี่ปุ๊บ นี่ มันจะแบบไล่เราไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะทุกคน นี่ โอเค อันนี้ก็คือยังรอดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวไม้มันจะขึ้นมาทุกคน คือแบบไม่ต้องกลัวนะผมไม้มันขึ้นมาทันอยู่แล้วนะ ก่อนที่แบบไอ้บ่อพิษเนี่ยมันจะพุ่งมาใส่เราเนี่ยไม้มันจะขึ้นมาทันอยู่แล้ว ถึงขึ้นมาไม่ทันยังไงเราก็รีเลือดทันนะ เอ้ยเราก็แบบตกลงไปในน้ำได้แล้ว คือเลือดเรามันเต็มอยู่แล้วไง โอเค มาผมยังรอดอยู่ อ่ะชึบ นี่ แต่เลือดผมสีเหลืองนะ เพราะว่าผมพลาดไปตอนแรกนะ โอ้ยผมพลาดไปตอนแรกผมก็เลยเลือดเหลืองๆอะ <laughs> โอเค แต่ว่าผมไม่ตายหรอกนะทุกคน ฟึบนี่ easy จัด ชึบ นี่ easy จัดจัด ชึบ โอเค โอเค เท่านี้ด่านพิษก็จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นด่านสุดท้ายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อไปจะเป็นด่านสุดท้าย เลือดผมแดงแล้วเนี่ย มันไม่หิวเลือดให้ผมเลย เติมเลือดให้หน่อย เลือดแดงแล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อย มันบั๊กแล้วทุกคนทำให้ผมเลือดเหลือแดงเลย โอเค ซึ่งด่านนี้จะเป็นไง ด่านนี้ให้เราถือหินไว้นะ แล้วมันเหมือนไอ้บอสแมงมุมเนี่ยมันจะตกไอ้เนี่ย เหมือนตกปลาทุกคนใส่เรานะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ถือหินไว้เนี่ยมันจะดึงเราเข้าไปหามันนั่นเองนะ ก็นี่ถือหินไว้งี้ นี่ พอมันเป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะดึงไป ทุกคนสังเกตนะ ปุ๊บ นี่ ดึงไปเรียบร้อย ถือหินต่อ โอ้ย อันนี้หินใหญ่มาก โอเค แล้วมันก็จะดึงไปนะทุกคน ชึบนี่ปะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเริ่มมีแมงมุมลงมาแล้วก็จะเริ่มมีนิวเคลียร์นะทุกคนก็ถ้าเกิดว่านิวเคลียร์ตกลงมาเมื่อไหร่เนี่ยให้เราหยิบนิวเคลียร์นะ ซึ่งเราสามารถโยนทิ้งได้ไหมโยนทิ้งได้เนี่ยโยนหินทิ้งได้นี่ประมาณนี้เอ้ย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 โอเคหยิบทันหยิบทัน นึกว่าจะโดนดึงฟรีแล้วนึกว่าจะโดนดึงฟรีแล้วโอเค ชึบนี่ ยังหยิบทันอยู่ยังหยิบทันอยู่โอเคเราเก็บหินเรื่อยๆก่อน แมงมุมยังไม่เกิดนะทุกคนตอนนี้แมงมุมยังไม่เกิดนะยังไม่มีลูกน้องแมงนี่เกิดละซึ่งลูกน้องแมงมุมเนี่ยมันน่ากลัวยังไงก็คือมันจะเป็นตัวแดงกระพริบแดงกระพริบเนี่ยเราจะวิ่งมาระเบิดใส่เรานั่นเองนะ เราเนี่ยสามารถที่แบบจะหยุดระเบิดของมันได้ด้วยการถือไว้นี่ ชึบ เนี่ยเราก็รอให้บอสแมงมุมเนี่ยมันตกลูกน้องมันเอานะทุกคน ก็จะง่ายมาหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราถือไปนานเนี่ยเดี๋ยวมันก็กระพริบสีเหมือนเดิมนะเนี่ยอุ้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 ย ปุ๊บนี่ถือตัวต่อไปนี่อันนี้คือผมโดนระเบิดเรียบร้อยแล้วนะก็โดนไปนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ก็แบบพอได้ยังไม่ตายโอเคเก็บไป เก็บไปเลย เก็บไปเลยเก็บไปเลยโอเคสวยโอเคอันนี้ยังทัน จริงๆเราสามารถไปโยนในน้ำได้นะทุกคนถ้าแบบกลัวตายอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ผมกำลังรอนิวเคลียร์นะคือถ้าเกิดว่าเราได้ถือนิวเคลียร์เนี่ยเราจะชนะเรียบร้อยเลยโอ้เนี่ยทุกคน โอเคครับผมแค่นี้คือเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแค่แบบมันยกนิวเคลียร์เราไปก็คือมันตายเลยเรียบร้อยนั่นเอง นี่คือผมปล่อยให้แมงมุมระเบิดผมยังไม่กลัวเลยทุกคนนี่ เรียบร้อย อันนี้คือผมเคยชนะจนได้ฉมวกไอ้ฮาโลวีนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเรามาดูกันนะผมว่าถ้าเกิดว่าเคยชนะเราจะได้อะไรบ้างจะได้ลูกอมสีฟ้า5อันได้เงิน125นะผมแล้วก็ได้ลูกอมสีชมพูอีก5เม็ดด้วยกันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยคือเห็นหลายๆคนเนี่ยถามว่าอยากหาลูกอมจังก็มาหานี้ได้ก็คือแบบถ้าเกิดเรายิ่งฟาร์มเยอะเราก็ยิ่งหาได้บางทีอาจจะหาได้แบบเป็นร้อยๆเป็นพันๆเม็ดเลยก็ได้นะถ้าเกิดเราขยันหน่อยนะทุกคนโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับความรู้ในครั้งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บาย